ประสบการณ์ทำเลสิคครั้งแรกที่ TRSC เราอ่ะเป็นคนสายตาสั้นและเอียง แว่นหนามาก ใส่คอนแทคก็ตาแห้ง ก็เลยตัดสินใจทำเลสิก เราหาข้อมูลหลายที่มากเลยนะ สุดท้ายก็เลือกทำที่ TRSC อาจารย์หมอที่นี่เก่งและมีประสบการณ์ พี่ๆของเราทำที่นี่เหมือนกันค่ะ เราเลือกทำแบบ ReLEx SMILE ใช้เวลาเลเซอร์ 20-25 วิ ไม่มีการเปิดชั้นกระจกตา เนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะ มองเห็นได้เลยอะงงมาก ออกจากห้องผ่าตัดมาก็กินยาแก้ปวดไปเลย 2 เม็ด แค่เนี้ยปิดที่ครอบตาไว้1คืน กันมือเราไปขยี้ตา แล้ววันถัดไปแล้วก็มาเอาที่ครอบตาออกกันเลย บอกลาแว่นตาเลยนะ ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์อีกเลย ที่ยังลังเลจะทำเลสิก แนะนำเลยที่นี่ที่ TRSC คุณภาพก็เลิศบริการก็ดี อยากให้เพื่อนๆได้มาลองจริงๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน ประทับใจสุดๆไปเลย